ธรรมบรรยายยามเช้านะยามเช้า อากาศเย็นเย็น มีความสุขกันทุกคนนะวันนี้ทำหน้าที่ ให้บกพร่องน้อยที่สุดทำหน้าที่ของความเป็นคนความเป็นมนุษย์เนาะ ให้มีธรรมในจิตให้มีจิตในธรรมนะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่2เดือนกันยายน2564วันแรม10ค่ำเดือน9นะวันนี้เนาะ ก็ หลายๆคนก็ ติดตามหลวงพ่ออยู่ ติดตามหลวงพ่ออยู่ คำว่าติดตามคือหมายถึงว่าช่วงนี้ผลงดไปแล้วนะ <laughs> ผลงดไปแล้ว ที่หลวงพ่อ ได้ยินเสียงขึกๆคือหมายถึงว่า คือหลวงพ่อมองเห็นว่า สัตว์โลกเขาไปหน้าวัดแล้วก็ อันตรายกับชีวิตเพราะช่วงนี้เขาใช้ชั่วโมงเร่งด่วนเขาผ่านไปเยอะ สัตว์ก็ไม่รู้เรื่องนะเขาก็ไม่รู้ ขณะที่ไม่รู้เนี่ยก็ แล้วก็ ต้องคุ้มครองชีวิตเขา ต้องคุ้มครอง ถ้าเราไม่คุ้มครองก็แย่เนาะแย่ มันมีความผูกพันกับเราเราก็มีความผูกพันกับเขาเหมือนกับพ่อแม่แม่ กับพ่อกับลูกลูกกับพ่อเป็นต้น มันจะห่างเหินกันไปก็เพราะช่วงระยะที่โตแล้วแล้วก็ห่างเหินกันไป แล้วที่ห่างเหินจนพูดไม่รู้เรื่องก็ไปเสพยาบ้าไปคลั่งยาบ้า ไปดื่มสุรายาเมาควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นประเด็นขึ้นมา ที่สุดของมันก็หมายถึงว่ากลับมาก็มาอาละวาด หาความสุขยากถ้าพูดถึงตามนั้นเนาะ เราดีแต่เขาไม่ดี เราเป็นคนดีแต่เขาเป็นโจร แต่เราเป็นคนดีควบคุมตัวเองได้คนอื่นเขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะจ๊ะ ก็แสดงว่านั้นหมายถึงว่า ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ มันก็เลยมีปัญหา ที่มันเกิดขึ้นเนาะมันเกิดขึ้น เราจะหลบลี้บางหลบลี้หรือหลีกลี้ไปตรงไหน ก็ต้องมานั่งทบทวนว่าโอ้อันนี้ควรจะเอากายหลีกด้วยนะ <laughs> จะเอากายเข้าไปชน แต่บางสิ่งบางอย่างมันหลีกได้ หลีกได้ทางใจไง ถ้าเราไม่พอใจคนนี้เราไม่ดีใจเราไม่ปลื้มกับคนนี้เราก็ ไปปลื้มคนอื่นก็ได้แต่จริงๆก็หมายถึงว่านั่นนะคือหมายถึงว่าถ้าเรา จงเกลียดจงชังบุคคลคนนี้ บุคคลคนนั้นอาจจะให้ธรรมะกับเราก็ได้ถ้าเราคิดฉลาดใช่ไหม เรามีคนโกรธก็ดีเรามีคนเกลียดก็ดีเนาะ เราจะได้ดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง แบบอย่างในทางที่ดีกับทางที่ไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมต้นข้าวฝึกแป๊บเดียวก็นั่น ออกเขาได้ออกรวงออกเม็ดมาแล้วเยอะแล้ว ไม่เกินอาทิตย์ก็ออกทั่วเต็มไปหมดเลย ต่อไปก็เห็นรวงข้าวใช่ไหม ต่อไปเห็นรวงข้าว เสร็จแล้วทีนี้ก็ นานเข้า เราก็จะมีความเข้าใจ นะความเข้าใจมันหมุนเวียนไปตรงไหนเป็นก็เรียกว่าอย่าเป็นลักษณะที่ว่า อย่าให้เป็นเหมือนกับมดหรือตัวแมงที่มันไต่ขอบกระด้งนะ วนไปวนไปอยู่นะวนไปที่เดิม ถ้ารู้มันเนี่ยมันนั่นก็ลัด เดินลัดซะบ้างอะไรซะบ้างอย่างนี้เนาะ อีกอย่างก็หมายถึงว่านี่คือในส่วนหนึ่งที่เราต้องมานั่งทบทวน ถ้าคนเข้าใจเนี่ย ถ้าเรามาทำความเข้าใจความเข้าใจตรงไหนก็เข้าใจที่ตัวเรานั่นแหละเหมือนกับหลวงพ่อพูดเปรียบเทียบฟังบ่อยๆว่าเนี่ยเมล็ดข้าวเนี่ย ไม่ใช่2 เม็ดก็เต็มกระสอบก็ไม่ใช่มันต้องอาศัยมากเยอะเลยกว่าจะได้กระสอบ กว่าจะได้ตันหนึ่งโอ้เยอะ ใช้พื้นที่เยอะ ใช้หลายเม็ดด้วยใช่ไหมถ้าพูดถึงตัน มันจะถึงจะเป็นตันอะไรลักษณะนี้เนาะ เมื่อเรามาทำความเข้าใจเนี่ยทุกอย่างก็เหมือนกัน พลังแห่งคุณงามความดีก็เหมือนกัน พลังแห่งคุณงามความดี เราไม่ใช่ไปสะสมวันเดียวนะ เราต้องสะสมมากๆมากๆเข้า นานเข้านานเข้าเอง วันใดวันหนึ่ง ก็มันจะเกิด อะไร มันเกิดเป็นผลดีจำนวนน้อยนี่แหละรวมไปรวมไปมันก็มากขึ้น เหมือนกับเราทำคุณงามความดีแล้วก็ไม่ใช่ไปโบกมือลาคุณงามความดีนะ คุณงามความดีก็ฝังในจิตในใจของเรา แล้วเสร็จแล้วทีนี้ คนอื่นก็ชื่นชมเราเราก็ชื่นชมตัวเองได้ แล้วก็สาธุให้ตัวเองได้อนุโมทนากับคนอื่นคนอื่นก็อนุโมทนากับเรา เราอย่าไปลิ อย่าไปคิดนั่นนะบางคนไม่ได้เป็นโดยขันธสันดานนะบางเรื่องนะ บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเพราะหนึ่ง มีแบบอย่างที่ดี อย่างพ่อแม่เรา เป็นพ่อพิมพ์เป็นแม่พิมพ์ที่ดี แม่พิมพ์แท่นแรกด้วยแต่ถ้าพูดถึงตามหลักแท่นที่สองก็บอกครูอาจารย์ เป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา มันก็เป็นพ่อแม่คนที่สองนี่เป็นต้น ตอนแรกเราอาศัยใครเราเกิดขึ้นมา อาศัยพ่ออาศัยแม่ อาศัย หลายๆสิ่งหลายอย่าง เราถึงจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ถ้าก็ปล่อยทิ้งโอ้ เหมือนเห็นเคยเห็นไหมเคยได้ยินไหมล่ะก็ไปทิ้งตามถังขยะเขาไปทิ้งนนทิ้งนี่ เมื่ออื่นคนไปเจอเขายังไม่สิ้นชีวิตเขาก็เอามาคนมีน้ำใจใช่ไหมล่ะ เอามาเลี้ยง เอามาดูแล แต่บางที่ช่วยไม่ได้แล้วมันไม่ทันแล้ว หมดขึ้นตาแล้วก็จบแล้วทีนี้ใช่ไหมล่ะสิ้นใจแล้ว แล้วทีนี้ถ้าพูดถึงเรา มันกับใบไม้ บางทีใบอ่อนมันยอดมันแท้ๆเลย บางทีก็ตัวมดบางตัวอะไรบ้าง เนาะ ตัวมดบางตัวอะไรบ้าง ก็ไปกัด มันก็ร่วงมาก่อน ร่วงมาก่อน ก่อนอะไรก่อนใบที่มันเกิดก่อนเราอย่างนี้เป็นต้น ใบไม้เนี่ยถ้าดูเป็นธรรมะแล้วก็ดูออกอยู่นะ ตรงเนี้ยมันเกิดก่อน นะโน้นตัวนี้ กิ่งมันก็เหมือนกัน กิ่งนี้เป็นกิ่งแรก แต่ภาษาบ้านเราเรียกว่างาเข่ามันงาแหลกมัน ถ้าเป็นคนก็หมายถึงว่าโอ้คนนั้นเกิดก่อนตระกูลนี่คนนั้นน่ะ เป็นคนใหญ่กว่าเขาเป็นคนมาก่อน คนมาก่อนทำดีอยู่ก่อนก็ย่อมดีใช่ไหมล่ะแต่ถ้าคนมาก่อนทำชั่วอยู่ก่อนมันจะดีไหมมันก็ไม่ดีอ่ะคนมาทีหลังก็ทำดี รุดหน้าไปนู่นแล้วเขาแซงไปข้างหน้าแล้ว อย่างเงี้ย เหมือนกับที่หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังเรื่องการศึกษาเล่าเรียน เราศึกษาเล่าเรียนมันมีหลายขั้นตอนถ้าทางธรรม ก็มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเรียนดีไหมดี การเรียนทำให้คนฉลาดใช่ไหมแต่ถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าเรียนเฉยๆทีนี้ มันก็เปรียบเทียบกันว่าเรียนเฉยๆ มันก็เปรียบเทียบเหมือนกับ ทัพพีหรือกับหม้อหรืออะไรนะกระทะอย่างเงี้ยตะหลิวอย่างเงี้ยมันไม่รู้รสชาติของแกงนะ จะผัดหวานมันเค็มอะไรก็ช่างก็ไม่รู้รสชาติ แต่เขามีหน้าที่ตรงนั้นเท่านั้นเองก็เหมือนปริยัติ ไม่ได้มาปฏิบัติ ขณะที่มาปฏิบัติเนี่ย เราจะถามต่อว่าได้ผลจากการปฏิบัติได้ยังอย่างนี้เป็นต้น คำว่าศีลสมาธิปัญญาศีลมีศีลเบื้องต้น ศีลบางคนยังไม่มีเลยอย่างนี้ ศีลก็เปรียบเทียบมันกับศิลาศิลาเป็นว่าแท่นใช่ไหมแท่นศิลาอาจแท่นใหญ่เลยหนักแน่นโอ้หนักแน่น อันนั้นศิลาศีลศีลเปรียบเทียบเหมือนกับแท่นศิลา และอีกอย่างหมายถึงว่าเรามีพื้นฐานฐานแน่นแล้วถ้าฐานเราไม่แน่นลองดูดิ ถ้าฐานไม่แน่น เราลองปีนขึ้นไปลองดูดิถ้าฐานมันไม่แน่น เราก็แยกแยะได้ถ้าเราขึ้นต้นมะขามอย่างนี้ต้นเนี่ยมันเหนียว หนึบกว่า เราไปขึ้นต้นงิ้วลองดูดิ ต้นงิ้วลองดูดิมันก็เปราะกว่ากันเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้เท่านั้นเองเราจะเลือกกับแบบไหน ถ้าเราไปขึ้นต้นงิ้วหลวงพ่อไม่ได้เปรียบเทียบไปปีนต้นงิ้วใน ลงกระทะทองแดงนะเปรียบเทียบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าไปต้นงิ้วมันยังไม่เหนียวพอใช่ไหม กิ่งมะขามเหนียวกว่า กิ่งเล็กๆเราก็ไปได้ แต่ถ้ามันผุมันพังมา มันก็ไม่เหนียวทั้งหมดนั่นเองถ้ามันผุมันพังมา มันผุเหมือนกับชีวิตของเรา แล้วทีนี้ปฏิบัติเข้าใจเรื่องการปฏิบัติ ได้ผลจากการปฏิบัติแล้วเกิดปฏิเวททีนี้ก็มารู้เท่าทันความจริง รอบรู้ในกองสังขารอย่างเงี้ยสังขารเรามีอะไรบ้าง หลวงพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ตอนนี้เขายังปองดองสามัคคีกันอยู่ ธาตุขันธ์เขายังสามัคคีกันอยู่ ถ้าธาตุขันธ์ไม่สามัคคีกันเมื่อไหร่ก็ไปแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าวันนี้โอ้ยรู้สึกว่า จะฉันข้าวไม่ได้ทานข้าวไม่ได้มันปฏิเสธเราแล้วใช่ไหมปฏิเสธแล้ว เราก็ต้องคิดถึงหักลบกบนี่โอ้เมื่อวันก่อนก็ยังกินดีๆอยู่เลยวันนี้ทำไม กินข้าวไม่ได้ไม่อร่อยเลย วันนี้นอนไม่หลับเลย เพราะสังขารร่างกายต้องการพักผ่อน ก็มียืนเดินนั่งนอนนั่นแหละใช่ไหมเหมือนกับลูกหลานนั่นแหละลูกหลาน เวลาเรียนเราก็ตั้งใจเรียนถ้าตั้งใจเรียนมันก็ดีแล้วเข้าห้องเรียนก็ใส่ใจศึกษาเราเรียน ไปอยู่บ้านก็ค้นคว้าเขาเรียกค้นคว้าไขว่คว้าเพิ่มเติม มันก็ไปกันได้ แต่บางคนเข้าห้องเรียนก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเรียน ไม่อยากเข้าห้องเรียนเลยซ้ำไป ถ้าเรามาเรียนเกียรติชีวิตของเราลองดูทีนี้เกียรติชีวิตของเรา พ่อแม่เราไปไหนแล้วเนาะ บางทีคนข้างบ้านไปไหนแล้วเนาะ บางทีคนรู้จักกัน เป็นเพื่อนเป็นสหายกันเอาเขาไปซะแล้ว พญามัจจุราชคือความตายฉุดออกไปซะแล้วอย่างนี้ เราจะไปขอร้องไปกราบไปไหว้เนี่ยมันจะได้ไหม มีเงินไปซื้อยังไม่ได้อีก ซื้อไม่ให้เพื่อนตายจากเราที่สุดของมันแม้แต่เราก็เช่นกัน เราจะไปซื้อไม่ให้เจ็บไม่ป่วย ไม่ได้ ไม่ได้เลย มันก็ป่วยเข้ามานี้นะแล้วโควิดทีนี้โควิดนี่มันโอ้โหไม่ธรรมดาเนาะ แล้วขณะที่ไม่มีโควิดเนี่ยคนตายเยอะมันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ ถ้ารายงานเรื่องตายทุกวันทุกวันรวมทั้งโควิดด้วยอะไรด้วยนะ มันจะเยอะไหมก็เยอะ ถ้าหลักคำสอนก็หมายถึงว่าเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นแหละ จะช้าหรือเร็วเนี่ยเห็นไหมล่ะ ตายร้อยตายเกิดร้อยตายเกิดถ้าเกิดร้อยตายร้อยเกิดแสนตายแสน มีไม่กี่ล้านคนในประเทศอันนี้ มีกี่หมื่นกี่แสนล้านชีวิตไปทั้งนั้นแหละ บางคนเมื่อก่อนพูดที่เล่นที่จริง โอ้อยากเราคาบเครื่องงูได้พันว่า อยากเราคาบเครื่องงูท่านว่าแล้วงูมันตายไหมนะ งูมันตายไหมงูก็ตายเราคาบก็ตายทีละ คำว่าตายนอนคอนนอนใหม่ก็มันตายมันก็ตายธรรมชาติมันก็ตายแล้ว มันก็ตายอยู่แล้วนะ แล้วทีนี้ เรามานึกถึงความตาย เรานึกถึงความตายก็จะไม่ได้ประมาทไงเห็นชีวิตเขา เห็นหัวอกเขาเห็นหัวอกเรา เห็นเขาเราก็เห็นเราเห็นเราก็เห็นเขา เกิดขึ้นมาเนี่ย ใครต้องการความทุกข์บ้าง ใครอยากได้ความจนบ้าง จนแทบไม่มีกินใครอยากจะได้ไม่อยากจะได้ ทำไมมันผลปรากฏมันอยู่ลักษณะอย่างนี้ ก็พูดตั้งแต่คำแรกประโยคว่า เกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นแค่นี้ก็จบใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก ตายเท่านั้นจะช้าหรือเร็วไหนเห็นไหม ตอนนี้กำลังตายก็มี กำลังตายก็มีไม่รู้กี่ชีวิตอ่ะ แล้วมีใครไปโบกมือท่องคาถาไว้ได้ไหมล่ะ นาทีนี้ไม่ต้องมีสัตว์ตายเลยสักตัว ไม่ต้องมีคนตายเลยนาทีนี้ไม่ต้องมีคนทั้งโลกทั้งโลกเลยไม่ต้องตายมีใครไปโบกมือไว้ได้ไม่มี บางคนก็อยู่ในเหตุการณ์จริง อย่างหลวงพ่อมองอยู่เนี่ยมองอยู่ตรงนี้ ด้วยสายตาก็ดีด้วยสติด้วยปัญญาก็ดีไม่มีอ่ะ โบกไว้ไม่ได้ จะไปบอกตะวันอย่าเพิ่งไปนะอย่าไปถึงไปอย่าเพิ่งไปนะ อยู่ตรงนี้ก่อนชี้ให้อยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ ก็ไปไปของมันเรื่อย เราก็บริหารการกระทำของเรา เราบริหารการกระทำของเรา ไม่ใช่บริหารเวลานะที่แท้จริง วันเวลามันไม่ได้ให้ทุกข์ให้โทษแก่เราเนี่ยหรอก มันไม่ให้ทุกข์ให้โทษกับเรา ที่เรามาทุกข์ มันรู้สึกว่าทุกข์รู้สึกว่าจนรู้สึกว่า มันมีความโลภความโกรธความหลงเพราะเราเกิดขึ้นมา โลกด้วยแผ่นดินทิศตะวันกลางวันกลางคืนวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ไม่ได้ยัดเยียดความชั่วให้เราได้ไม่ได้ ไม่ใช่เลย เลิกดีอยู่ตรงไหนเลิกดีก็พร้อมความพร้อมไง ถ้าสมมติเราจะปลูกบ้านนี้ ถ้าไม่มีเหล็กสักเส้นเสาก็ไม่มี อันนั้นจะไปเลิกดีได้ไงให้บอกเลิกเลิก ถ้าพูดเลิก เลิกดีตรงไหนเลิกดีก็หมายถึงความพร้อมนั่นเอง ความพร้อม มันไม่ได้ดังใจดังกิเลสเราหรอกถ้าได้ดังใจก็ยังไม่ถูกก็ยังไม่ถูกอีกมันไม่ใช่ธรรมะไง มันไม่ใช่ธรรมะ <coughs> ฟังดีๆนะถ้าเราได้ถูกใจ ถ้าหลวงพ่ออยู่นั่งอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆน้ำนะ ปลาตัวใหญ่กระโดดขึ้นมาเลยโอ้โหโดดขึ้นมาเลย ถ้าพูดถึงตามหลักความรู้สึกใช่ไหมล่ะโอ้โหไปต้มท่าหน่อยก็จะดีเนี่ยเห็นไหมล่ะ ไปต้ม ไปทอดท่าหน่อยก็จะดีเนี่ยเห็นไหมล่ะ มันก็ไปโน่นใช่ไหมจิตมันไปโน่น แต่จิตอีกคนหนึ่งทีนี้มันไม่เหมือนกัน ก็คงเอาไปปล่อยใช่ไหม ปล่อยลงที่เดิม ก็แผ่เมตตาส่งโอ้ขอให้ไป อยู่ดีถึงสุขนะอะไรลักษณะเหมือนกับเราปรารถนาให้พ่อให้แม่เราที่พ่อแม่เราล่วงไปหรือคนที่เรารักเราชอบอย่างนี้ไปเราปรารถนาไปโน่น อย่าเป็นห่วงอะไรเลยนะ ไปเลยไปสู่สิ่งที่ดีๆกว่านี้ ถ้าเราจนก็อย่าไปปรารถนาให้เขากลับมาอยู่กับเรา ถ้ามีดีกว่านั้นก็ไม่ต้องกลับมา ถ้าเราตามไปก็จะได้ตามไปอาศัยบ้าง เขายังพูดที่เล่นที่จริงว่าโอ้โห ไปโน่นโอ้โห เยอะเลย คนบอกว่าคนทางไปสวรรค์นะลกลุงลังไปหมด ทางไปนรกคนไปเยอะ โล่งเตียนเลยอย่างนี้เป็นต้น เขาก็เปรียบเทียบเปรียบเปย น้ำงิ้วก็ไม่มีแล้ว น้ำงิ้วก็ไม่มีแล้ว คนไปขึ้นเยอะคนไปปีนเยอะ แล้วโดยสัจธรรมมันจะใช่ไหมล่ะถ้าพูด ก็ทีนี้ธรรมะ หรือคำสั่งสอนเขาบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ตอนนี้เลยยังไม่ตายคนตกนรกเยอะไหม คนป่วยไข้ติดเตียงนะเป็นคนติดเตียงเนี่ยตกนรกยังก็นรก สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจไง ตอนนี้ถ้าเราทุกข์ โอ้โห นรกเล่นงานเราแล้ว บางทีไปพูดขำๆโอ้ยนรกนรกเนี่ยหน้าพระท่านได้ทาง มันยังหกอยู่เนี่ยเห็นไหม ก็มาเล่นขำๆไปงั้นนะถ้าพูดถึงตามแล้วเอาหลวงพ่อบอกว่าโบกมือไว้อยู่ไว้ไม่ได้นะ เรามีเงินก็ซื้อไม่ได้ ชีวิตของเรา เอาถ้าเรื่องใกล้ตัวหายใจเข้ามันไม่ออกมาเท่านั้นแหละ ถ้าสูดลมเข้าไปแล้วมันไม่ออกมาเสร็จ ถ้ามันออกมาแล้วไม่เข้าไปเนี่ยเสร็จเรียบร้อย เข้าภาษาไงเขาต้องจองศาลาใช่ไหมทุกวันนี้ อย่างนี้เป็นต้น ต้องหาวิธีจองศาลาแล้วแหละ แต่บางคนมาถึงข่าวตายบางทีก็ เอาเคล็ดเนาะซื้อโลงศพมาใส่จากกะว่าจะใส่ตัวเอง นี่แหละเขาถึงได้บอกว่า สิ่งที่ เราทำ คนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำก็ทายกันมันก็ใกล้ความจริงเหมือนกันนะ ก็เหมือนอย่างนั้นนะคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไหมแล้วมีใครอยากจะใช้บ้าง น้อยมาก ถ้าสมมติเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ถ้าเราสิ้นใจเมื่อไหร่นี่ วิญญาณออกจากร่างเมื่อไหร่ เราหอบตัวเอง เราหอบตัวเองไปได้ไหม เราไปเผาตัวเองได้ไหมทำลายซากตัวเองได้ไหมก็คนอยู่เท่านั้นแหละคนอยู่คนนั้นตายแล้ว คนนี้ตายแล้ว ชาวคุ้มถนนตายแล้ว ก็ไปดูแลไปช่วยกัน ไม่ใช่คนตาย มาภาษาบ้านเฮาเลยว่า ตายแล้วก็เอาเห็ดปลาแดกก็ได้ดอก ตายแล้วบ่เก็บบ่ฝังผู้ยั่งบ่ฝังก็ไม่ต้องมันก็เน่าอย่างนั้นก็โอ้ย น่าสะอิดสะเอียนเห็นไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น เรามาทำความเข้าใจแล้วทีนี้เราถ้าคิดอย่างนี้เราก็ธรรมะก็เกิดจากนี่แหละจากวิธีคิดของเราจากการกระทำของเรานี่แหละ ลองง่ายๆถ้ามีผมมีขนมีเล็บมีเนื้อมีหนังมีเอ็นกระดูกเนี่ย ถ้ามันร่วงไปใส่หม้อแกงลองดูที่ของแปลกปลอมจะกินได้ไหมเนี่ย เผื่อๆบางคนกินไม่ได้ ถ้ามีของแปลกปลอมเราก็ต้องทิ้งใช่ไหมต้องคัดทิ้ง เหมือนกับมันแปลกปลอมลงไปในกระเพาะของเราอย่างนี้เป็นต้น เมล็ดข้าว ที่เราแช่เราหุงเราต้มเราอะไรนะ ถ้ามีของแปลกปลอมเข้าไปเข้าเปลือกสักเม็ดหนึ่งลองดูสิ ธรรมชาติมันก็คัดกรองอยู่ในตัวใช่ไหมล่ะ เราก็คงทิ้งใช่ไหม แล้วธรรมชาติจริงๆเนี่ยหมายถึงว่ากินอร่อยเลย จะเป็นเป็ดย่างไก่ย่างก็ดีอะไรก็ดีจะเป็นส้มตำก็ดีอะไรก็ดี กินเข้าไปกิน มันมีของแปลกปลอมคายออกมาแล้ว เขาคายออกมาแล้วกล้าคืนเข้าไปอีกบ่ เหมือนกับเราทิ้งเสลดทิ้งน้ำมูกทิ้งขี้หูขี้ตาอย่างนี้เป็นต้น เรากล้ากลับเอาคืนมาไหม เอามายัดเข้าที่เดิม แต่ถ้าฟันปลอมไม่ใช่ที่ถ้าฟันนั่นใช่ มันร่วงไปก็ไปล้าง ล้างเสร็จก็มาเข้าที่เดิม แต่ถ้ามันพังแล้วก็หาใหม่ทำใหม่ลักษณะอย่างนี้ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ แต่บางเรื่องมันไม่ใช่มันบางเรื่องขี้หูขี้ตา ขี้ปากขี้ฟัน ถ้าเราถมน้ำลายลงไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรคิดไป อ่านเป็นธรรมะเห็นไหมอย่างพื้นแผ่นดินอย่างนี้ เราถมน้ำลายไปคากน้ำลาย คากน้ำหมากลงไปเสลดลงไปในแผ่นดินเขาบ่นไหมไม่บ่นสักแอะเลย ก็เขาไม่มีวิญญาณของ ลองไปถมใส่หน้าต่อคนอื่นยังไม่โดนเขาโดยซ้ำไปใช่ไหมเป็นเรื่องเลย ไปถุยน้ำลายไปแต่คากเสลดใส่ต่อหน้าเขาหรือแม้แต่อยู่คนละนั่นห่างกันสัก100 เมตรก็ช่างเถอะ เขานั่งกินข้าวอยู่ ก็สิ่งสกปรกสิ่งโสโครกมันจะอยู่กับเราเนี่ย ก็สิ่งเหล่านี้เลยมันจะผลักดันเราไป สมัยพุทธกาลเคยเห็นไหมอย่างยกตัวอย่าง พระวังคีสานะพระวังคีสานี่เก่งนะ ท่านมีบารมี เขากะโหลกผีทั่วๆไปคนนั้นคนนี้ไปเคาะป๊อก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  ไปเคาะกะโหลกเขารู้เลยนะ วังคีสารู้เลยวังคีสาพราหมณ์นี่รู้เลย ว่าไปเกิดที่ไหนที่ไหน ไปเจอพระพุทธเจ้า พระเจ้าเอากะโหลกของพระอรหันต์มาเคาะป๊อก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  เคาะ บริกรรมยังไงก็ช่างไม่รู้เลยไม่รู้ไปที่ไหนไม่รู้ที่ไปที่มาเลย อัศจรรย์ เกิดอัศจรรย์มา ก็อยากได้วิชาจากพระพุทธเจ้ามันมีความมันเป็นแล้ววิถีทางของเขาจะเป็นทางที่ดีใช่ไหมนะ ข้าพระพุทธเจ้าบอกว่าวังคีสะอยากได้วิชาจากเราไหมล่ะ อยากได้จากเราไม่อยากได้ดิ อยากจะได้ดิพระพุทธเจ้าค่ะอยากได้ อยากได้ก็เรียนกับเราดิก็บวชกับเราดิ ประธานเกสาโลมาการ32ให้ไปท่องเท่านั้นแหละ วิเศษกว่าใช่ไหมล่ะ ก็ไปท่องท่องไปท่อง มันไม่เป็นสาระมันไม่แก่นสารเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยดูเราเนี่ยนั่งดูเรา ถ้าหนังไม่หุ้มก็ลองดูสิ ลองดูเดี๋ยวถ้าเผื่อไปเราเดินไปเนี่ยไปแผลเบือบ่าออกมาเนี่ย เลือดสาดเลือดกระจายมันเนี่ยมันจะน่าดูไหมเดือดร้อนเลยใช่ไหม ต้องไปหายาใส่แผลสด แต่ภาษาโบราณก็เดี๋ยวมันทางเมืองอุ่นเขาก็สิเอิ้นว่าเอาต้นนี้เพิ่นต้นไม้ห่างมาหย่ำใส่ก็ได้เลยอย่างสินะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาแต่ แผลเบือบะขึ้นมาไปโดนนั่นโดนนี่บางทีก็เอาทรายเนี่ยโรย เอาทรายทั่วๆไปทุกวันนี้โรยแล้วมันจะหนักไปกว่าเดิมไหมล่ะ ก็เชื้อมันเยอะไงอย่างสารเคมีเป็นต้น จากน้ำมือใครสารเคมี จากตามท้องไร่ท้องนาเมื่อก่อนเราก็กินได้ทานได้ น้ำใสๆข้างแก่ข้างหน้ากินได้แต่ก่อนก็ตักมากินนะกิน ทุกวันได้ไหมน้ำฝนยังแทบจะไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ ก็สารเคมีเพราะน้ำมือของมนุษย์ ป่ามันเหลือน้อยก็เพราะน้ำมือของมนุษย์ ที่ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองก็น้ำมือของมนุษย์ไม่ใช่น้ำมือของเด็กด้วยนะไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคงไม่ใช่เด็กเมื่อวานเนี่ยเป็นเบบี้อยู่เป็นเบบี้อยู่ไปตั้งโรงงานผลิตยาบ้าคงไม่ใช่หรอก เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้ทำไมมันไม่หมด โอ้มันคงหมดยาก ตราบใดยังมี มนุษย์อยู่ตราบใดยังมีคนอยู่ ยกเว้น จะเป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดยกเว้นคนที่มีศีลมีธรรมทั้งหมด อันนั้นถึงจะหมดไป ถ้าตราบใดยังขาดศีลธรรมยังห่างไกลจากศีลจากธรรมอยู่ รับรอง เผลอๆหนักกว่าเดิม เอาง่ายๆเปรียบเทียบมาโจรผู้ร้ายมากกว่านักบัณฑิตนักปราชญ์อย่างนี้เป็นต้น นักปราชญ์มีน้อย ครูอาจารย์มีน้อย เจ้าหน้าที่มีน้อย มันเป็นผลกระทบไหมล่ะเวลาป่วยมากๆอย่างโควิดป่วยมากๆติดเชื้อมามากๆเสร็จแล้วทีนี้ เสร็จแล้วทีนี้บุคลากรเหลือน้อย บุคลากรมีน้อยเนี่ยเห็นไหมมันไม่พอใช้ เหมือนกับที่หลวงพ่อบอกจะกินข้าวเม็ดเดียวอิ่มไหมกินคำเดียวอิ่มไหมไม่ แต่จริงๆมันก็อิ่มมาตั้งเม็ดแรกคำแรกนั่นอิ่มไปอิ่มไปใช่ไหมล่ะพูดถึงตามหลัก เราไม่ได้ไปอิ่มคำสุดท้ายนะต้องเข้าใจนะฟังธรรมะก็เช่นกันบางคนมีปัญญาก็ฟังแล้วโอ้เข้าใจ นำไปคิด แล้วลงไม้ลงมือปฏิบัติอย่างนี้ เนาะมาทำความเข้าใจอย่างนี้ ถ้า จิตที่มันเกิดขึ้นมา เราอยากมาเกิดไหมจริงๆหลายคนอยากมาเกิด หลายคนอยากมาเกิดแล้วก็มีความสุข เวลาพระท่านบอกโอ้ย ขันปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นนิพพานนะว่าได้เกิดเด้อโอ้ยผู้ขาว่าเอาดอกมันมา ผู้ขาว่าเอาเลี้ยวว่าได้เกิดมันบ่ได้มวนมันมาเอาเนี่ยเห็นไหมล่ะมันก็ยังหลงอยู่นะนิพพานไปไม่ได้เกิด ไม่ได้มาใช้ผุดไม่ได้ผุดได้เกิดไม่ได้มีภพมีชาติ ดับไปทั้งจิตทั้งวิญญาณ แต่พระอริยเจ้าเนี่ยพระอริยเจ้าพระขีณาสพพระอริยเจ้าเนี่ย ท่านดับทั้งท่านสังขารยังอยู่อย่างนี้เป็นต้น แต่บางคนก็ดับไปทั้งสังขาร วิญญาณก็ดับไปด้วย ยังไปสอนว่าโอ้ย นิพพานมีตัวมีตนอันนั้นนิพพานบางทีซื้อตั๋ว 5,000 ไปนิพพาน ลงเรือไปนิพพานได้หลอกก็เปล่า นิทานหลอกเด็กไหม คือเราปฏิบัติธรรมมันสิ้นภพสิ้นชาติไง จิตก็ไม่ไปก่ออะไรอีกแล้วอะไรลักษณะ มันไปก่อ มันไม่ไปก่อบาป มันไม่ ไปก่ออกุศล มันไม่ไปก่อมัน ไม่สร้างความชั่วมันไม่ไปหนุนนำทำความชั่ว มีแต่คิดเรื่องดีๆทั้งนั้นไหนมีจิตเมตตาเป็นต้น อย่างหลวงพ่อมาบางคนก็ถามว่าหลวงพ่อ มาวัดป่าบึงวังยาวเนี่ยวัดป่าบึงวังยาวเนี่ย หลวงพ่อ มาอยู่นานหรือยังหลวงพ่อดูต้นไม้ปลูกมา แต่ก่อนก็ทุ่งนานี่แหละก็ทุ่งนาก็ถมที่ไง ถมที่ก็ปลูกต้นไม้ก็เป็นป่า ถ้าปกติธรรมชาติจะมีมากขนาดนี้ไหมอย่างนี้ก็ไม่มี ตามทางเข้าก็ดีเลยก็ดีเนาะหลวงพ่อบอกปากว่านี่แหละชีวิตของคนเราเนาะ ชีวิตของคนเรา เราเรียกว่าสัตว์ประเสริฐ รู้ความพูดกันเข้าใจ ถ้าพูดถึงหมูหมากาไก่มันยังรักลูกเขาเลย แล้วเรามีลูกอะทำไง แต่ถ้าลูกเราไม่ดีเองนะเราสอนให้มันดีแต่มันไม่ดีก็แสดงว่านั่นคือกรรมคือกรรมของเรา อีกอย่างหมายถึงว่าทุกวันนี้ก็นี่แหละ ต่างคนต่างทำลายกัน ก็มันมียาบ้าไง ไปคบกับเพื่อนไม่ดีเสพยาบ้า แล้วคุณงามความดีมันอยู่ตรงไหน พี่หาไม่เจอ ไม่เจอ มันควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าคนที่ทำสมาธิทีนี้มันจะควบคุมตัวเองได้มีสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่นมีความมั่นคง มั่นคงอยู่คุณงามความดีเนาะ อย่างเงี้ย อ่ะวันนี้ก็พอสมควรนะได้เวลาพอสมควร ก็ให้มีความสุขกันทุกๆคนนะให้มีธรรมะในจิตใจของเรานะ ธรรมะจะคุ้มครองเราผู้ประพฤติธรรม อยู่เป็นสุขผู้ฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข ผู้กำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวกำจัดความโลภได้ก็อยู่เป็นสุขเหมือนกัน เราเอื้อต่อเขาเขาเอื้อต่อเราเราถามเราเรียกเขาเขาขานตอบถ้าเราเรียกเขาก็ไม่ขานตอบเพราะเหตุอันใด อย่างนี้เป็นต้นเราต้องหาสาเหตุให้เจอนะท้ายที่สุด วันนี้ วันแรม10 ค่ำเดือน 9นะหลวงพ่อก็พบปะมาพอสมควร คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ